อ้าว ยกดื่ม อืม เช้าเย็นเลยนะคะ
กินไม่ยาก
กินไม่ยากกินทานง่าย อร่อย อร่อยใช่ไหมคะ
กินไม่ยากไม่เหมือนปัญจาปัญจามันเหมือนอะไรยาหอมมากกินโอ้โหจะอ้วก
เออ อันนี้กินง่าย
ปัญจาไอของนิกิอิปารีน่ะ
แล้วก็
ปัญจะทำไมอ่ะใครจะเป็นตัวแทนนี่น้องเป็นนี่สมาชิกอยู่
นิซ่ามันเป็นไงมันก็เลยเอามาให้กินมันไอ้นั่นดีไงมัน
อืม
แต่อันนี้กินง่ายอ่ะกินไม่ยากอ่ะ
ค่ะ กินง่าย เนี่ยพอคุณแหม่มทานเสร็จก็แช่ตู้เย็นไว้
แล้ว
เช้าเย็นกินเยอะๆเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรา ถ้าอยากนี้ก็อัดไปเลย
อ่ะอย่างเราเดี๋ยวเราจะดู ว่ามันเราต้องดูนะ
ค่ะ
ว่ากินแล้วก็ถ้าเกิดว่ากินไป ลมพิษมันจะขึ้นแบบ3 วัน 2 วันมันจะขึ้นทีนึงเนี่ยวันอย่างเมื่อคืนมันขึ้นแล้ววันนี้ไม่ขึ้นหรอกแล้วเดี๋ยวมันจะไปขึ้นอีกทีก็คือไม่พรุ่งนี้ก็วันซืน
อืม ก็คือไม่ใช่จะรอให้มันขึ้นค่อยค่อยกินนะคะกินต่อเนื่องทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าเย็นเลย
เปล่าเปล่าหนูจะดูว่าเวลากินไอ้นี่ไปเราจะรู้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเราก็จะลองดูผลดูไง
อ่าใช่ใช่ได้ได้
เพราะลมพิษมันจะชอบขึ้น2-3 วันมันจะขึ้นทีนึงอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ยาเม็ดช่วยไม่งั้นมันไม่ลงมันยังไม่หาย
อืมค่ะ อืม ถ้ากินยาเม็ดเยอะๆมันก็ไม่ดีกับตับเรา
เยอะก็ไม่ดีใช่
แล้วตัวเนี้ยมันจะช่วยฆ่าเชื้อไวรัสทุกชนิดที่เป็นอยู่นี่นะก็จะหายแล้วก็มันจะได้ผลพลอยได้
อืม อืม
อ๋อ
ดีกินง่ายดีอ่ะ
โอเค อันนี้ก็แช่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ
จ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เบอร์ปกติเนาะ
ปกติวันเนี้ยแบตมันหมดลูกชายมันเอาที่ชาร์จหนูไปตั้งแต่
อ๋อ ค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวฝนแวะมาหาใหม่ มาแล้วฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก ยงยงกอง
นี่พรุ่งนี้แต่งมาใหม่นะ นี่ตัวเองเนี่ยเยอะๆเนี่ย
เหรอ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้สิเราเป็นมุสลิม
เออ เอาสองถุง
ป้าบางวันที่ก็ใส่กระโปรงนั้นเรียบร้อยนะจะบอกให้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสะพรึงเดี๋ยวใส่กระโปรงให้ดู
ค่ะ
เวลานี้เรียบร้อยนี่ใส่กระโปรงยาวเสื้อแขนยาวนะเธอ แล้วที่มันมีอยู่มันก็ยังแบบว่ามีแฝงตรงนี้เนาะ
เราไม่มีแล้วอ่ะ